พามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะ ไม่ได้ทักเพราะขับมอไซค์อยู่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะแม่ตุ๊กชอบมาทานที่นี่บ่อยๆค่ะนะคะ สวัสดีทั้ง6ท่านนะคะ พาเมื่อกี้นี่ปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงก็ไม่อยากให้ได้ยินเสียงลมพัดเนาะ นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยมากเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ นี่ค่ะ พี่เขากำลัง เตรียมอยู่วันนี้แม่ตุ๊กจะทาน อะไรเนี่ย เส้นใหญ่ อก ไม่ผัก หนึ่ง มีเหลืองมีเหลืองมีไหม เหลือง น่อง
มะระอยู่นี่เลย
หนึ่ง นี่ค่ะ ของตุ๊ก นี่ มาดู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  ไก่ของพี่เขา ว้าว
เปิดผ้าออก
เปิดผ้าออก ขออนุญาตเปิดผ้านี่ค่ะ พี่เขาจะใส่อกไก่เป็นชิ้นเลยนะคะ เซรีน่าสวัสดีค่ะแม่วาซันเด นี่เขาจะใส่อกไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ขายดีมากเลยร้านพี่เขานะช่วงปีใหม่โอ้ย ลูกเต้าต้องออกมาช่วยอะค่ะไม่ไหวไม่ไหวช่วงหลังจากปีใหม่ไปแล้วก็หยุดขายประมาณ2 วันหรือ3 วันนะ เพราะว่า ไก่ไม่มี ไก่ขาด <chuckles> ไก่ขาดตลาด ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะเมื่อก่อนพี่เขาขายอยู่กรุงเทพนะแต่ตอนนี้ กลับมาอยู่บ้านเพราะว่าความจำเป็นค่ะต้องกลับมาดูแลแม่เนาะ นี่ค่ะ มานั่งกัน รอก๋วยเตี๋ยวนะคะ รอก๋วยเตี๋ยว นี่ร้าน อากาศหนาวนะลมพัดแรงนะคะลมพัดแรง ซื้อให้หน่อย เซรีน่าบอกว่าเขา นูซุปมิดในหาย aber Wasser nicht in der Suppe can in warm in the high she can machen Nur the soup she want high Selina doch ich liebe ja Selina in the life doch
Ist live.
อ่ะพูดกับเซรีน่าอ่ะ speak with เซรีน่า
Ja, ist gut. No show me.
ซื้อให้หน่อย อยากกิน เออเดี๋ยวซื้อเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ เอาเส้นอะไรเขียนมาเลย
Du musst dann mal meine Portion zeigen. Oder?
เดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆแม่ตุ๊กใส่ใจนะคะอยู่เมียฝรั่งขี้นกนะคะอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะวันนี้ออกไปซื้อของก็เลยมาแวะทานร้านประจำเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนาะ เส้นเล็กโอเคเดี๋ยวแม่เอาไปให้นะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ก็คือเครื่องปรุงนะคะ ผักสด โหระพานะคะ มะระ พี่เขาขายดีมากเลย ออกไปข้างนอก นี่คือบรรยากาศ ชนบทนะคะที่คลึกครื้นนะคะหมู่บ้านนี้คลึกครื้น หรือจะเป็นแค่ร้านนี้ร้านเดียวคลึกครื้นนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ร้านนี้ร้านเดียวมันคลึกครื้นเพราะว่า อร่อยไง เออแล้วก็ให้สมราคานะคะเราเลือกเองได้ว่าเราจะทานอะไรนะคะอันนี้ภาพบรรยากาศ ตามหมู่บ้านชนบทเนาะ ก็ถือว่า รถพลุ่นพล่านอยู่พอสมควร นะคะ วันนี้อากาศก็เย็นกว่าเมื่อวานนะคะ นะลมพัดมาเย็นค่ะ มาดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าน่าจะหนาวหนาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นไหม อันนี้คือลองไลฟ์ อีกล็อต2เนาะ เอาน้ำด้วย เดี๋ยวใส่ถุงแยกไปให้ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวก็ใส่หม้ออุ่นแล้วก็เท ของเซรีน่านะ เอาเส้นเล็ก โอเค เส้นเล็ก เอาตีนไก่ด้วยบอ ตีนไก่ก็เอาไหม หรือว่าเอาแค่ น่อง ใส่ทุก ใส่ไม่ใส่ข้อเนาะ เซรีน่าใส่ตีนไก่แล้วก็ น่องแค่นั้นพอ ไม่เอาไปให้ นู่น รถอีแตนใครยังไม่เคยเห็น นี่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  เดี๋ยวไปซื้อรถอย่างนี้ก็ดีว่ะ ขับ ดีเว้ย เห็นไหมเห็นไหม ขับตามชนบทก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่ขับเข้าในเมือง ถ้ามีป้ายทะเบียนเสียภาษี มันก็น่าจะวิ่งได้ แต่ถ้าส่วนมากเป็นรถอีแต๊กหรือรถ อีแตนเงี้ยน่าจะไม่มีเนาะ ป้ายทะเบียน เพราะใช้ส่วนมากตามถนน ชนบท ขนาดรถไอ้ รถอะไรนะที่ไม่สามารถวิ่งได้วิบากมะ วิบากบางคันก็ไม่มีป้ายทะเบียนไง ไม่ใส่ผัก โอเค จะบอกให้นะ สวัสดีเด้อทั้ง5ท่านด้วยค่ะ แม่ตุ๊กอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แม่ตุ๊กสายใจเมียฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆออกมาชมสภาพ หมู่บ้านในชนบทนะคะ ก็หมู่บ้านจะติดกันนะคะ เป็นบางช่วงที่ติดกันบางช่วงก็ห่างกัน แต่ติดๆกันก็ต้องเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือ ใช่ ใช่ค่ะ สามีไม่กินผักสีเขียวเดี๋ยวจะพาไปดูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ต้องแก่บ่าวนั่งเด้อ นั่งแม่มกิน ซิ
ไม่เอาผักเขียวเอาแต่งอกเนาะ
ใช่ค่ะ นู้น โอ้ ใส่เป็นอกเลยค่ะ อันนี้คืออกไก่นะคะ
นี่คืออกไก่ค่ะ
เห็นไหมคะ
ต้นหอมผักชีใส่ได้เนาะ
เอามักซีไม่ใส่ แหนว่าผักซีเขียวบ่ใส่อย่างวะเว้ย ใส่แต่ในกระเทียมเจียวแล้วก็นี่แหละพริกไทยนะคะ ร้านพี่เขาอร่อย สะอาดด้วย นะคะร้านนี้ร้านเด็ดเลย ดูไลฟ์สดใน YouTube น่ากิน เซรีน่าเอาแบบ เดี๋ยวทำของตุ๊กก่อนแล้วเซรีน่าเอาเส้นเล็ก แยกนะ แยกใส่น้ำกับไม่ต้องผสมกัน เอาน่อง
แยกต้องแยกไม่ได้เดี๋ยวมันอืด
เมนมันจะอืดตุ๊กจะไปวังหินต่อ นะ ป๊าดดูนี่อู้ยน่องไก่ค่ะ
น้องไก่
มีข้อ
สุด
มีทรีนด้วย
Jetzt da noch vor den Film da.
ไปดูของ สามีฝรั่งเขากินยังไง ว้าว <laughs> ว้าว ให้เต็มเต็มจานเลย แล้วก็อร่อยมากที่นี่ขายดีมากเลยนะ จะบอกให้ จะบอกฮือนะ โอ้ย กับลาบ มะยม
บะหมี่ได้
ไปดูถ้วยบะหมี่กันนะคะ
น้องน้อยดีบริษัทน้องน้อย
น้องน้อยของเสรีนะ บ่ต้องใส่ผักเกี้ยวเด้อ
เป็นไปแล้ว
ฮะเสรีนะ
ทำยัง
โอ้ของเสรีนะของเสรีนะเอาเส้นเล็ก แยกนะบ่ต้องใส่ผัก ใส่แต่ถั่วงอกได้อยู่เพราะแม่มันกินได้เบิดน่ะค่ะ เรามาเติมกันนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมันก็จะไม่พ้นกับมะระสิคะ ใช่ไหม นี่ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คู่เคียงกันนั่นก็คือผักโหระพานะคะโหระพาใบใหญ่ นะคะ โหระพาตลาด เดี๋ยวเราจะไปเอา ถ้วยเล็กหรือจานเล็กมาใส่โหระพา นี่ค่ะ
Mhm.
เผ็ดมากเลยป๊าป๊ากินเผ็ดนะคะป๊าป๊ากินเผ็ด
Mhm.
อันนี้วางไว้นี่นะคะ เราก็จะไปเติมกัน เติมแล้วแต่รสชาติของใครของมันชอบใครชอบมันเด้อค่ะ นะคะ น้ำส้ม น้ำส้ม เออ เทเลยจ้า ใส่ไปสักสองแล้วกัน ใครหิวก็มาเด้อ เปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะคะ
ถึง9 โมงเย็นถึง3 โมงเย็น
ถึงบ่าย 3เด้อนะคะ ใครอยู่ละแวกนี้มาได้นะคะ นี่ ไม่ต้องหวานเยอะ ขนาดไม่หวานเยอะต้องเกือบช้อนนะคะ ต่อไปคนที่ชอบกินถั่ว ถั่วลิสงคั่ว ราดเลยค่ะ ปื๊ดนะคะ นี่ มันๆ ปิดฝาค่ะ พริกเผา พริกคั่ว พริก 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 โอ้ ฝามันจุกมันเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ปืดนะคะ เราก็จะมาใส่จบท้ายด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้ คุณเลือกใส่ไปเลยค่ะ ใส่เล็กใส่น้อยใส่เค็ม ใส่เยอะๆ ก็จะ ไตถามหาโรคไตนะเราก็จะคนนะคะ นี่คือ noodle soup นะ noodle soup in Thailand นะคะเพีย นะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอเนินมะปราง ก็แวะก็มาลองชิมแถวนี้ได้นะคะ อยู่ที่วังหินนี่ค่ะ หมู่บ้านวังหินเนาะ มาทางวังหินนี่ค่ะ วังหินเด้อพี่น้องแซ่บ กินตะเกียบไม่ค่อยเป็นขอใช้ส้อมแทนแล้วกัน เราจะมาชิมว่ารสชาติของแม่ตุ๊กเป็นไง พอดีน้ำตาลมันละลายอย่างวันนี้ทำเนี่ย ชิมก่อนนะคะ ชิมแป๊บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี นี่ค่ะ ไลฟ์20 นาทีพอ แล้วก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไป มีอะไรก็โยนใส่ผัก คนไทยชอบกินผักใส่ทั้งก้านไปเลย นี่ไหมพี่น้อง เหมือนกินขนมจีนน้ำยาเลยเนาะ ชิมก่อน แซ่บ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ 20 นาทีพอ กินก่อน